สวัสดีครับ What's up สบายดีไหมครับ What's going on เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ ผมรอนนี่บอยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำแก้เบื่อช่วงโควิดโควิดโควิดนะฮะ ก็พยายามจะทำคลิปวิดีโอหลายคลิปแล้วแต่ว่าล้มเหลวตลอดเวลาเลย ตัดต่อไม่เป็น และนี่ก็คือคลิปวิดีโอคลิปแรกที่ผมทำนะครับผมก็เลยผมโทรไปหาน้อง แล้วเรานัดแนะแผนว่าจะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่สุดท้ายเรื่องที่ได้ ก็เป็นเรื่องนี้ ไปดูกันครับ สวัสดีครับเอียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อู้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนอะ นะ สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีบอยพี่ประมาเนอะโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างสบายดีช่วงนี้
โอเคครับผม สบายดีครับ
สบายดีเนาะกินข้าวอยู่หรือเปล่า
เปล่าครับผม
หรอ
ทำไมถึงคิดว่าผมกินข้าว
รู้สึกว่ามีอะไรติดปาก
เอ้ยไม่ใช่น้ำปลาห้อย
เช่นเคยคิดถึงเลยโทรมาหาเนาะอยากจะทำคลิปคลายเหงาเนาะก็ช่วงนี้สถานการณ์เนาะ
ครับผม ทำไมไม่
ว่า
คลายเหงาไม่ทำคลิปเสี่ยวอะ
<laughs> ไปได้แต่ YouTube ลบ พี่มันร้อนว่ะ
ใส่เสื้อทำไม
ทีมงานเก็บออกไปหน่อย ทีมงานพี่2
เออ
3 4 คน thank you โอเคช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะอย่างที่เรารู้กันดีตอนนี้ก็อยู่แต่บ้านนี่อยู่บ้านมากี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ยรับหนักไป
โอ้โหอยู่เป็น10 วันเลย
สาม
3 วันนะมึงยังมีหน้ายกมือ2
ครับ
มือมานับอีกเลยร้อนว่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง3 วันแรก
เบื่อเบื่อเลยครับ
หรอ
แต่ก็หาอะไรทำไปเรื่อยครับ
มีวิธีแก้แบบว่าแก้เบื่อแก้เหงา
ดูพรฮับ
พรฮะ พี่ได้ข่าวว่าตอนนี้เขาให้พรีเมียมเลยใช่ป่ะ
ผมสมัครแล้ว
สมัครแล้วเหรอ
มาแจ้งส่งอีเมลมาหาผมเหมือนกันบอกว่า คุณเป็นผู้เข้าชมดีเด่นแห่งวัน
ที่ประเทศไทยได้อันดับหนึ่งนี้เพราะคุณนี่เหรอฮะ <laughs> คุณลองเบิ่งตาดูที่ตาคุณแดงหรือเปล่าเนี่ย ตายแห่แล้วตายทะลุจอแล้วช่วงนี้อยู่บ้านอยู่กับใครอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่มาอยู่กับครอบครัวครับอยู่ที่
อยู่กับครอบครัวนี่ตอนนี้ครอบครัวที่บ้าน
หกคนมาครับ
6 คนน่าจะลำบากน่าดูเลยนะเวลาเข้าห้องน้ำก็จะต้องแบบเสียงไว้อย่างเงี้ยเนาะก็ <laughs> ไม่
รู้ได้ไง
พี่หมายถึงว่าเวลาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดเพลงคนส่วนมากจะเปิดเพลงอย่างพี่เนี่ยเวลาพี่แบบว่าช่วงนี้พี่ก็
เปิดเปิดเพลงแล้วเป็นเสียงทำไมมันจะได้ยินเหรอ
หมายถึงพี่หมายถึงเบาเสียงรีเสียงไง ไม่เป็นไรช่วงนี้ก็แล้วอยู่บ้านนี่ตอนนี้ทำอะไรบ้าง
มีทำงานครับมีงานค้างไว้อยู่ก็เลยนั่งทำไปเรื่อย
คืนละเท่าไหร่ 2,500 หรือไง
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เนาะเป็นตัดต่อเนาะเพราะว่าเอียวตอนนี้ทำเกี่ยวกับตัดต่อพวก
ครับ
wedding
ใช่ครับเป็นทำทีม cinema wedding
อ๋อเป็นทีม cinema เนาะก็ถ่ายงานแนวประเภทไหนบ้าง
ก็รับหมดแหละครับผมก็ส่วนใหญ่จะถ่ายงานแต่ง
มีอย่างอื่นทำแก้เบื่อบ้างไหมหรือว่าทำทั้งวันเลยอยู่หน้าจอคอมไม่ทำอะไรเลย
ก็
อยู่หน้าจอคอมกับทิชชู่อย่างเดียวหรือยังไง
อ๋อมีผมมีได้ ไม่ใช่
แล้วนี่ทำอะไรอีกบ้างไหมอ่านหนังสือ
อ่าน
อ่านหนังสือเฮ้ยพี่ก็อ่านเหมือนกันแต่ว่าหนังสือที่บ้านพี่เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะ
สื่อก็อ่าน
มีไม่ค่อยเยอะอยู่3-4เล่มพี่ก็อ่านทั้งหมด4เล่มแล้วแล้วก็พี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาอ่านที่ไหนก็เลยต้องเปิดพวกอินเทอร์เน็ตดู Book Hub มี Fake Library
อะไรนะ
<laughs> Fake Library
คล้ายๆเฟซแท็กซี่อยู่
อ่า คล้ายๆกันคือแค่เปลี่ยนสถานที่แค่นั้นเอง แล้วก็ Yellow Tube Yellow Tube อันนี้พี่ก็แนะนำให้ไปฟัง
คล้ายๆเลดทูบเลย
เอ้ยของพี่เละนิดหน่อย
เหลืองอ่อยเหลืองออดเลย
จงบอกชื่อนักแสดงที่ร้อนแรงที่สุดในปี 2563 มาทั้งหมด 3 คนครับ
เจสซ่าโรเดสคาตาน่าคอมแบทแล้วก็อีกคนหนึ่งไลลี่ไลครับผม
ไม่คุ้นชื่อเลยนะครับเขาเป็นใครมาจากไหน
เจสซ่าโรเดสเนี่ยเป็นชาวอาร์เจนตินาครับ เล่นมาแล้วทั้งหมด256เรื่องเป็นหญิงหญิงเนี่ย15เรื่องแล้วเป็นชายหญิงเนี่ย79เรื่องที่เหลือเป็น threesome ครับ
ร้อนว่ะ
คาตาน่าคอมแบทเนี่ยชาวรัสเซียครับผมเล่นมาทั้งหมด179เรื่องครับผม
จริงเหรอครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นกับ นิโก นิโกทั้งหมด100เรื่องพอดีเป๊ะเลยครับผม เลสเบี้ยน20เรื่องแล้วก็มีแบบเป็นแนว traveling
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
คนที่สามไลลี่ไลครับผมคนนี้จะแบบ ผอมผอมผอมบางนิดนึงไซส์จะแบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมคนนี้เป็นชาวแบบอเมริกันถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนใหญ่จะเล่นแบบแนวคอนโด อยู่บนคอนโดกับแบบแล้วก็นักเรียน เออติดอย่างวะ
<laughs>